这当然是机毁了个，当时那边有寻宝啊，没有寻宝的话，那当油门全部拿了。还有我高射炮啊，应该是机枪嘛是20毫米以上个，这个都是。
အဲ့ဒါနဲ့လာတယ်မင်းတို့ဒီဗမာဆင်းလဲ။
ဒီကျွန်တော်တို့ဟိုလာမှာဆင်းတာ။
กองกำลังทหารต่าง TNLA บุกยึดฐานทัพของทหารพม่าแล้วอย่างน้อย 3 แห่ง เรามาดูข่าวประเด็นแรกก่อนเลยนะครับ กองกำลังทหารต่าง TNLA
成功攻占
ร่วมกับกลุ่มพันธมิตรในพื้นที่นะครับ
南庄地据点二个，
ร่วมกันปลุกโจมตีทหารพม่าแบบสายพาแลบ
这个是其中的一个。
สามารถสังหารทหารพม่ามากกว่า 18 นาย และสามารถยึดได้อาวุธกระสุนปืนของทหารพม่าเป็นจำนวนมากนะครับ จากการปะทะสู้รบกันระหว่างกลุ่มพันธมิตร 3 กลุ่ม และทหารพม่าเมื่อในวันที่ 27 ตุลาคมเมื่อวานนี้ ในช่วงเวลาตี 4 นั้นนะครับฝ่ายกองกำลังทหารตาอาง TNLA สามารถบุกยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าอย่างน้อย 3 แห่ง ซึ่งประกอบไปด้วยฐานทัพ 12 ไมล์และฐานทัพ 13 ไมล์ที่ตั้งอยู่บนถนนใหญ่น้ำคำและน้ำพักกาในจังหวัดน้ำคำนั้นนะครับ ในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับ เมื่อในช่วงเวลาตี 5:20 นาทีนั้น ทหารตาง TNLA นะครับบุกยึดฐานทัพแดงตาลและค่ายทหารพม่าเมืองแกดนะครับ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดลาเซียวทางภาคเหนือของรัฐฉานนั้นเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันนะครับ ในเวลาตี 5และในเวลาตี 4นั้นนะครับ มีทหารตาง TNLA รวมถึงกองกำลังทหารโกก้างนะครับ ร่วมกันปลุกยึดฐานทัพของทหารพม่าหลายแห่งในเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งสามารถสังหารทหารพม่าเป็นจำนวนมาก ซึ่งปฏิบัติการทางทหารของกลุ่มพันธมิตรในครั้งนี้ใช้ชื่อว่า 1027 นะครับ มีความหมายว่าอย่างไรนั้นยังไม่มีใครทราบอย่างแน่ชัดนะครับ ส่วนในการปะทะสู้รบกันเมื่อวานนี้นะครับฝ่ายทหารพม่าก็มีการส่งเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ MI-35 มายิงโจมตีช่วยและระดมยิงปืนใหญ่ 120 มม 105 มม รวมถึงจรวดลายลำกล้องเป็นจำนวนมากนะครับ จากการปะทะสู้รบกันอย่างหนักเมื่อวานนี้นะครับ ทางฝ่ายของกองกำลังทหารต่าง TNLA นะครับพบเห็นศพของทหารพม่าอย่างน้อย 18 นาย และสามารถยึดได้อาวุธปืน M16 3 กระบอก ปืนงากินมี 1 กระบอก ปืน MA4 2 กระบอก และปืน MA3 11 กระบอก เครื่องยิงกระสุนปืนวิถีโค้ง 60 มม 2 กระบอก ปืนพกสั้น 1 กระบอก และระเบิดมืออีก 200 ลูกระเบิด M97 ลูก และระเบิด RPG 50 ลูกระเบิด 60 มม 30 ลูก และระเบิด 80 มม 100 ลูก ทุ่นระเบิด 4 ลูก และกระสุนปืนอีก 10,000 นัดนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเพียงที่ทางฝ่ายทหารต่าง TNLA สามารถยึดได้เองนะครับ ยังไม่รวมที่ทหารโกก้าง MNDAA เขายึดได้นะครับ ในขณะเดียวกันนั้นเองนะครับ กองกำลังทหารโกก้าง MNDAA ได้ทำการปลุกโจมตีฐานทัพของทหารพม่า ที่ได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดเมืองโกนั้นเหมือนกันนะครับ เมื่อในวันที่ 28 ตุลาคมในวันนี้เองนะครับในช่วงเวลาตอนเช้านั้นกองกำลังทหารโกก้าง MNDAA ได้ทำการปลุกโจมตีฐานทัพของทหารพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่พองแสงจังหวัดเมืองโกนั้นนะครับทำให้ทหารทั้งสองฝ่ายนั้นเกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือด จากการปะทะสู้รบกันนี้ฝ่ายทหารพม่านะครับมีการใช้เครื่องบินมายิงโจมตีช่วยส่วนการบาดเจ็บและเสียชีวิตของทั้งสองฝ่ายนั้นยังไม่ทราบอย่างแน่ชัดนะครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็ยังเกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดยังไม่สงบลงนะครับ ซึ่งทราบว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นนะครับทหารพม่าและกลุ่มพันธมิตรได้มีการยิงปืนใหญ่ใส่กันไปมาตลอดทั้งคืนนะครับจากการสู้รบกันเมื่อวานนี้มีชาวบ้านในพื้นที่เสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า3คนและเป็นเด็ก2คนด้วยและยังมีผู้อพยพลี้ภัยแล้วไม่ต่ำกว่า 3,000 คนนะครับ หลังจากกลุ่มพันธมิตร3กลุ่มนะครับร่วมกันถล่มและปลุกยึดฐานทัพของทหารพม่าหลายแห่งรวมถึงตัวเมืองคินซอยฮอดฝ่ายทหารพม่าได้มีการจัดส่งกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์รถทหารไม่ต่ำกว่า120คันผ่านทางตัวเมืองอ่องปานนะครับมุ่งหน้าสู่ในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉาน จากการเสริมกำลังพลของทหารพม่าในครั้งนี้นะครับมีกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นจำนวนเท่าไหร่นั้นไม่ทราบอย่างแน่ชัดนะครับ นอกจากนี้นะครับเมื่อเวลาประมาณ 10:30 น.นั้นนะครับมีรายงานอีกว่ากองกำลังทหารโกก้าง MNDAA สามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าเพิ่มอีก3แห่งนะครับและสามารถสังหารทหารพม่าเปลี่ยนจำนวนมากยึดได้อาวุธกระสุนปืนของทหารพม่าเปลี่ยนจำนวนมากด้วยนะครับส่วนเปลี่ยนฐานทัพไหนและเปลี่ยนพื้นที่ไหนนั้นไม่ได้มีการแจ้งรายละเอียดอย่างชัดเจนนะครับในขณะที่กลุ่มพันธมิตร3กลุ่มได้ปฏิบัติการทางทหารจู่โจมทหารพม่าแบบสายฟ้าแลบนั้น ทางฝ่ายกองกำลังทหารกะเหรี่ยง KNU KNLA ได้นำกลุ่มติดอาวุธในพื้นที่เข้าโจมตีทหารพม่าในตัวเมืองกอกาเลียก3แห่งในวัดวาอารามและที่ทำการจยผ้ารวมถึงที่ทำการ SB นะครับฝ่ายกองกำลังทหารกะเหรี่ยงสามารถยึดได้และจุดเผาที่ทำการนี้ทั้งหมดนะครับ ทางฝ่ายของทหารกะเหรี่ยงนะครับเริ่มโจมตีทหารพม่าตั้งแต่ในช่วงเวลา 5 โมงจนถึงบ่ายโมงก็ยังไม่สงบลงนะครับจากการปะทะสู้รบกันครั้งนี้มีทหารพม่าเสียชีวิตเป็นจำนวนเท่าไหร่นั้นไม่ทราบอย่างแน่ชัดนะครับอันนี้ก็เป็นการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันนะครับไม่ทราบแน่ชัดว่าทางฝ่ายกลุ่มติดอาวุธทางภาคเหนือของรัฐฉานได้นัดหมายกับกองกำลังทหารกะเหรี่ยง KNLA ในรัฐกะเหรี่ยงหรือไม่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการปะทะสู้รบกันครั้งนี้นะครับค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับทางกลุ่มติดอาวุธทางภาคเหนือของรัฐฉานนั้นมีแผนการหรือเป้าหมายอะไรบ้างนั้นไม่ได้เปิดแผนการเป้าหมายอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นการปะทะสู้รบกันระหว่างกลุ่มทหารพม่าและกลุ่มฝ่ายต่อต้านทางภาคเหนือของรัฐฉานรวมถึงในรัฐกะเหรี่ยงด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนั้นผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังอีกสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ